ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องทุกท่านสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
สบายดีไหมครับ
สบายดี
ครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ ที่ได้มาร่วมนมัสการกับพี่น้องทุกท่านและได้แบ่งปัน พระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน นะครับ วันนี้นะครับข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันในพระธรรม1โครินธ์บทที่11ข้อที่23ถึง26ในหัวข้อ1 2 3นะครับ
ศีลมหาสนิทซึ่งเป็นเครื่องมือแห่งพระคุณ
ครับศีลมหาสนิทซึ่งเป็นเครื่องมือแห่งพระคุณนะครับ ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเวลานี้จะเป็นเวลาที่เราทุกๆคนจะได้รับพระพร และจะได้รับการท้าทายจากพระเจ้าร่วมกันนะครับขอเชิญพี่น้องทุกท่านอวยพรและทักทายซึ่งกันและกันว่า พระเยซูทรงรักคุณ1 2 3ครับ
พระเยซูทรงรักคุณ พระเยซูทรงรักคุณ
ครับ แล้วก็ขอให้เป็นคริสตจักรที่มี พระทัยของพระคริสต์คือ1 2 3นะครับ
ขอให้เป็นคริสตจักรที่มีพระทัยของพระคริสต์เถิด
อาเมนไหมครับ
อาเมน
อาเมน แล้วก็สุดท้ายครับผมเอาหัวใจออกแล้วก็ให้คนข้างๆแล้วพูดว่าอะไรครับฉันรักคุณในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย1 2 3นะครับ
ฉันรักคุณในองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย
อาเมนพี่น้องที่รักครับ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการดำเนินชีวิตของเราคือ การที่รู้จักพระเยซู การที่รู้จักพระเยซูคริสต์ ให้ชัดเจนอย่างถูกต้องนะครับไม่มีอะไร เลย สิ่งสำคัญกว่านี้นะครับผม จำดีๆแล้วอย่าลืมเลยนะครับ หลังจากเทศนาแล้วก็จะจัดพิธีมหาสนิทในวันนี้นะครับ โดยผ่านศีลมหาสนิทขอให้พี่น้องทุกท่าน ระลึกถึงพระเยซูคริสต์อย่างลึกซึ้ง แล้วได้รับพระพรจากพิธีนี้ จึงอยู่ในพระคุณของพระเจ้าในเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้น อาจารย์ก็เตรียมคำเทศนาเรื่องเกี่ยวกับศีลมหาสนิทจึงจะแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับพิธีมหาสนิทนะครับ พี่น้องที่รักครับ ศีลมหาสนิทเป็นเครื่องมือหนึ่งแห่งพระคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพวกเราเข้าร่วม พิธีมหาสนิท ไม่ใช่ถือว่าจะเป็นเหมือนการเข้าร่วมพิธีกรรมศาสนาเฉยๆแต่ในพิธีมหาสนิทนี้ เวลาพวกเรารับขนมปังและ น้ำองุ่นเนี่ยในขณะนั้นพวกเราเข้าร่วม พระคุณของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นพวกเรา จะสามารถได้รับพระพรผ่านศีลมหาสนิทได้นะครับ พี่น้องที่รักครับ พระเยซูทรงจัดพิธีมหาสนิทเมื่อไรครับ เมื่อไร ข้อที่23ได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่า เรื่องซึ่งข้าพเจ้ามอบไว้กับพวกท่านนั้นข้าพเจ้า ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็คือในคืนที่เขาทรยศพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงหยิบขนมปัง คืนวันก่อนอะไรที่ถูกทรยศ นั้นพระเยซูทรงเรียกสาวกมาแล้วจัดพิธีมหาสนิทนะครับ รับประทานอาหารด้วยกันครับ แล้วทรงตรัสว่าอะไรครับ1 2 3นะครับจงระลึกถึงเราจงระลึกถึงเราเราคือใครครับ พระเยซู พระเยซูทรงจัดพิธีมหาสนิทพระเยซูทรงเรียกสาวก12คนให้มารวมรับประทานอาหารด้วยกันแล้วก็ทรงตรัสว่าอะไรจงระลึกถึงเราครับ เพราะฉะนั้นเวลาพวกเราคิดถึง พิธีมหาสนิทนี้ศีลมหาสนิทนี้ ก็มีสิ่งที่ควรจะคิดให้ระวังครับ ก็คือข้อที่26อ่านพร้อมกัน1 2 3นะครับ เพราะว่าเมื่อใดที่พวกท่านกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ท่านก็ประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จมานะครับ พวกเราจะต้องระลึกถึงพระเยซู จนกว่าจะเมื่อไหร่ จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา ถ้าอย่างนั้นขอให้เราลองคิดดูสิว่า เราระลึกถึงพระเยซูสำหรับอะไร เรื่องเกี่ยวกับอะไร พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ผ่านศีลมหาสนิทเนี่ย พวกเราจะต้องระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ ที่ไหนบนไม้กางเขนนะครับ เพื่ออะไร ทำไมพระเยซูทรงยอมตายตรึงบนไม้กางเขนทำไมพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์แล้ว เพื่ออะไรครับผมเพื่อ ทรงไถ่บาปเพื่อไถ่บาป ของใครของสาวก พระเยซูทรงเรียกสาวก12คนให้มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันแล้วในวันนั้นในขณะนั้นพระเยซูทรงจัดพิธีมหาสนิทแล้ว หยิบขนมปัง แล้วทรงตรัสว่าอะไรจงระลึกถึงเรา จนกว่าพระองค์จะเสด็จมาถ้าอย่างนั้นเราระลึกถึงพระเยซูสำหรับอะไร จะต้องระลึกถึง การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเพื่อ ทรงไถ่บาป ของพวกเรา แล้วเราจะต้องระลึกถึงจนกว่าพระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นธรรมิกชน พวกเรา จึงจะต้องระลึกถึงความรอด ที่ได้รับ แล้ว โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ครับ พี่น้องทุกท่านได้รับความรอด แล้วหรือยังครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วอาเมนไหมครับ
อาเมน
ก็มีความชื่นชมยินดีไหมครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า สำหรับ อะไรความรอดจริงๆไม่ทราบว่ามีผู้ใด ที่มีคุณสมบัติ ที่จะสามารถได้รับความรอดได้ มีไหมครับ ไม่มีผู้ใดเลย แต่ขอบคุณพระเจ้าว่าอะไรพระเจ้าทรงเลือก พี่น้องท่านทั้งหลายแต่ละคนแต่ละคนไว้แล้วตั้งแต่เมื่อไรตั้งแต่ปฐมกาล ถึงเวลาของพระเจ้าแล้ว พี่น้องทุกท่านเนี่ยอะไรเปิดใจได้ แต่เปิดใจได้โดยความสามารถโดยความพยายามของตัวเราหรือเปล่าไม่ใช่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรง ทำให้เรายอมรับ พระเยซูคริสต์ให้เป็น พระผู้ช่วยให้รอด ได้นะครับ เพราะฉะนั้นความรอดเป็นอะไรพระคุณความรอดเป็นอะไรของขวัญนะครับ เพราะฉะนั้น โดยพิธีมหาสนิทนี้พวกเราควรจะระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา และศีลมหาสนิทนี้เป็นอะไรเครื่องมือแห่งพระคุณ ในขณะที่เข้าร่วมพิธีมหาสนิทในขณะที่ขนมปังรับขนมปังและถ้วยด้วยน้ำองุ่น ในขณะนั้นพวกเราได้รับพระพรให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ เพราะฉะนั้นศีลมหาสนิทนี้เป็นเครื่องมือแห่งพระคุณ จริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงประทาน ไว้ เครื่องมือ แห่งพระคุณไว้ ทั้งหมด3ประการนะครับทั้ง3ประการ มีอะไรบ้างครับ เครื่องมือแห่ง พระคุณอีกอันหนึ่งคือพระวจนะของพระเจ้า มันหมายถึงโดยพระวจนะของพระเจ้าเราสามารถได้รับพระคุณได้ พระเจ้าทรงประทานไว้แล้วเป็นเครื่องมือแห่งพระคุณ คือหนึ่งคืออะไรประการที่หนึ่งคือพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งได้แก่เมื่อพวกเราอ่านพระคัมภีร์หรือฟังคำเทศนาเนี่ยพวกเราก็ยอมรับว่าอะไรพระวจนะของพระองค์ที่มาจากพระคัมภีร์ และที่เป็นคำเทศนาที่นักเทศประกาศมาแล้วนั้นพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นอะไรวิธีการเป็นเครื่องมือหนึ่งแห่งพระคุณนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเวลาเราอ่านพระคัมภีร์หรือฟังคำเทศนาไม่ใช่ยอมรับว่ามันเป็นพระวจนะของพระองค์แต่ถือให้เฉยๆว่าจะเป็นเพียงการสะสมความรู้เท่านั้นเนี่ย ถ้าอย่างนั้นมันไม่ได้เป็น อะไรวิธีการที่จะสามารถได้รับพระคุณได้ พี่น้องที่รักครับ จดจำดีๆว่า ไม่ใช่ว่าอ่านพระคัมภีร์เยอะมาก หลายครั้ง หรือศึกษาพระคัมภีร์เยอะมาก จึงได้รับพระพร มากมายแล้วเติบโตให้เป็นสาวกของพระองค์อย่างสมบูรณ์ได้ ไม่ใช่ แต่ เวลาอ่านพระคัมภีร์ หรือศึกษาพระคัมภีร์ และฟังคำเทศนา ตัวเองก็ควรจะยอมรับว่ามันเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่จริงๆถ้าอย่างนั้นจิตวิญญาณของพวกเราก็จะสามารถเติบโตขึ้นได้ แล้วเราสามารถอยู่ในพระคุณของพระเจ้าได้ เพราะว่าพระวจนะของพระองค์ คืออะไรครับ คืออะไร
พระเจ้า
ก็คือพระวจนะของพระเจ้า คืออะไรพระคำของพระเจ้าเนี่ย คือพระวจนะของพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่ เพราะอะไรครับผมเพราะว่าพระเจ้าทรงดำรงพระชนอยู่แน่ เพราะฉะนั้นการพูดอย่างนี้ว่าไปเรียนพระคัมภีร์ที่คริสตจักรในวันอาทิตย์ ก็พูดถูกต้องไหมครับ ไม่ พูดผิดครับ ไปนมัสการแด่พระเจ้าที่คริสตจักรในวันอาทิตย์นะครับ ใช่ไหมครับ เรามาคริสตจักรทำไมครับ
นมัสการ
นมัสการแด่พระเจ้า ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ย สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คืออะไร การรู้จักพระเยซูคริสต์แน่นอนนะครับ โดยอะไรครับโดยผ่าน การนมัสการ เฉพาะทุกวันอาทิตย์ มาร่วมนมัสการแด่พระเจ้า เป็นชุมนุมคริสเตียน ที่คริสตจักรท้องถิ่นที่คริสตจักร Santiphap Sakaeo นี่ ก็สำคัญมากที่สุดครับ ในเวลานมัสการเมื่อประกาศพระวจนะของพระองค์ถ้าพวกเรายอมรับว่ามันเป็นพระวจนะของพระเจ้าจริงๆงานพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นพระคุณของพระเจ้า ให้แก่พวกเราได้ แล้วเครื่องมืออีกอันหนึ่งเครื่องมือแห่งพระคุณอีกอันหนึ่งคืออะไรครับ พี่น้องทุกท่านได้รับพระพรได้ผ่านอะไร การอธิษฐานนะครับ พระเจ้าทรงประทานไว้ เป็นเครื่องมือแห่งพระคุณ หนึ่งอะไรพระวจนะของพระเจ้าสองอะไรการอธิษฐาน การอธิษฐานเป็นเครื่องมือแห่งพระคุณครับ แต่เวลา อธิษฐาน ถ้าอธิษฐานเพื่อเพียงแค่โลกของตน โอ้อยากได้นี้อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้ แล้วก็ถ้าอธิษฐานเพื่อประโยชน์ของตน งั้นการอธิษฐานนั้นไม่สามารถเป็นพระคุณของพระเจ้าได้ เพราะอะไรครับ เพราะอะไร เพราะว่า วิธีการตอบของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่มีแต่ใช่ ไม่ใช่มีแต่ให้ มีสามอย่างคืออะไรครับ วิธีการตอบจากพระเจ้าเนี่ย
ไม่
ใช่ และ
ไม่
ไม่ แล้วก็อะไรครับ
รอก่อน
รอก่อน โอ้พระองค์เจ้าข้ารอจนกว่าจะเมื่อไร ไม่รู้ อาจจะรอ <coughs> จนกว่าพระองค์จะเสด็จมาก็ได้ ด้วยอะไรครับความอดทนโดยความเชื่อ เพราะฉะนั้นเวลาพวกเราเนี่ยเข้าร่วมพิธีมหาสนิทพวกเราก็ควรจะปรารถนาถึงอะไรที่พระคุณนั้นพระคุณของพระองค์แล้วรับขนมปังและ รับน้ำองุ่นด้วยนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นมันจะเป็นความบาป พระคัมภีร์ได้บอกให้ชัดเจนแล้ว ขอให้เราอ่านพระคัมภีร์ข้อที่28กับ29 1 2 3นะครับ ทุกคนจงสำรวจตัวเอง แล้วจึงกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ต่อไป เพราะว่าคนที่กินและดื่มโดยไม่ได้ตระหนักถึงพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็กินและดื่มเป็นเหตุให้ตนเองถูกลงโทษนะครับ พระเยซูทรงตรัสว่าอะไรครับสีแดงทุกคนจงสำรวจตัวเองจงสำรวจตัวเองถ้าไม่เช่นนั้นสีแดงเป็นเหตุให้ตนเองถูกลงโทษ เพราะฉะนั้น เวลาพวกเราเข้าร่วม พิธีมหาสนิท พวกเราก็ควรจะปรารถนาถึงพระคุณ ของพระองค์แล้วรับขนมปัง และดื่มด้วย เพราะฉะนั้น พระคัมภีร์คริสตจักรจึงกำหนดผู้ที่สามารถเข้าร่วมพิธีมหาสนิทได้ เพียงแค่ผู้ที่รับบัพติศมาก็เข้าร่วมพิธีได้นะครับ เพราะว่าการได้รับบัพติศมาหมายความว่าอะไรครับแสดงว่าอะไรแสดงให้เห็นว่าการประกาศแก่ฝูงชนทุกๆคน เป็นทางการว่าอะไรครับยังเป็นทางการว่าอะไรฉันเป็นคริสเตียนแล้วคริสเตียนแล้วจะติดตามพระองค์ไป ตั้งแต่วันนี้ ไม่หวั่นไหวเลยโอเคหวั่นไหวก็ได้แต่ไม่ล้มเหลวเลยไม่ปฏิเสธพระเยซูอีกต่อไปเลย เราประกาศเองให้แก่ฝูงชน ให้แก่หมู่บ้าน ให้แก่ครอบครัว พระคัมภีร์บอกว่า อะไรจงสำรวจดูตัวเอง จงสำรวจดูตัวเอง ถ้าอย่างนั้นขอให้เราลองคิดดูสิว่า เหตุผลที่ พวกเราสำรวจดูตัวเองคืออะไร เราควรจะสำรวจดูตัวเองทำไม เหรอครับ พระคัมภีร์บอกแล้ว จงสำรวจดูตัวเองครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะต้อง มีคำถามอีกต่อไปว่าโอ๊ยทำไมพระเยซูทรงให้เราสำรวจดูตัวเองครับ ขอให้เราลองคิดดูสิ ดำเนินชีวิตตามใจชอบทุกวันเวลา แล้วเวลาเข้าร่วมพิธีมหาสนิทในเวลานั้นแค่สำรวจดูตัวเอง นิดหนึ่ง ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นการสำรวจดูตัวเองก็ เป็นขั้นตอนหนึ่งในการเข้าร่วมพิธีมหาสนิทไหมครับ
เป็น
ไม่ เพื่อที่จะเข้าร่วมพิธีมหาสนิทเพราะฉะนั้นพวกเรา ต้องสำรวจดูตัวเอง โอเคก็ได้แต่มันไม่ใช่เป็นขั้นตอนจริงๆครับ พวกเราสำรวจดูตัวเองแค่ เวลาเข้าร่วมพิธีมหาสนิทไหมครับไม่ใช่ พวกเราสำรวจดูตัวเองทุกวันทุกเวลา จริงๆแล้ว การสำรวจดูตัวเองก็อาจจะเป็นขั้นตอน หนึ่ง ในการเข้าร่วมพิธีมหาสนิทแต่ว่าจริงๆแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็อะไรดำเนินชีวิตตามใจชอบทุกวันแล้วก็เวลาเข้าร่วมพิธีมหาสนิทตอนนั้นโอเคนี่เป็นขั้นตอนก็เลยก็สำรวจตัวเองแล้วก็เข้าร่วมพิธีมหาสนิทไม่ใช่แบบนี้เลย ไม่ใช่ พระเยซูไม่ใช่ ทรงตรัสอย่างนี้ครับ พวกเราสำรวจดูตัวเองเมื่อไรทุกวันทุกเวลาทุกเมื่อ ซึ่งเมื่อพวกเราเนี่ยได้รับพระพรโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ก็ควรจะสำรวจดูตัวเองทุกเมื่อ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะสามารถอยู่ในพระคุณของพระองค์นั้นทุกวันทุกเวลา แล้วเข้าร่วมพิธีมหาสนิทนี้ก็จะสามารถได้รับพระพรอย่างมากมายได้ครับ ในพระธรรมตอนนี้ได้บอกว่าอะไร จงระลึกถึงเราจนกว่าจะเมื่อไรจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา ไม่เพียงแต่ในพิธีมหาสนิทเราระลึกถึงพระเยซู ไม่เพียงแต่ในพิธีมหาสนิท เราระลึกถึงพระเยซูคริสต์เมื่อไร เมื่อไรครับ เมื่อ
ตลอดเวลา
ทุกวันทุกเวลาพี่น้องโอเคครับ อาจารย์ก็อยากถามว่าพี่น้องท่านทั้งหลาย อยู่ทำไมครับ มีชีวิตอยู่ทำไมครับ เพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรครับ
ถวายเกียรติแด่พระเจ้า
เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและ
สรรเสริญพระองค์
ร่วม สรรเสริญพระเจ้า ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องระลึกถึงพระเยซูทุกวันทุกเวลา ถ้าเราระลึกถึงพระเยซูทุกเมื่อทุกวันทุกเวลาเนี่ยเราสามารถอะไรสำรวจดูตัวเอง โดยอัตโนมัติได้ครับ ทุกวันทุกเวลาเราสำรวจดูตัวเองมา แล้วเข้าร่วมพิธีมหาสนิท รับพระพรอย่างมากมาย เราจะต้องพิจารณาดูสังเกตดูชีวิตของตัวเราเองว่า มีอะไรที่ทำให้พระเจ้าทรงเสียพระทัย ทุกวันทุกเวลา มีอะไรที่ทำให้ชีวิตของตัวเราสกปรก เราจะต้องรักษาตัวให้บริสุทธิ์ให้บริสุทธิ์ สำรวจดูตัวเอง พวกเราจะระลึกถึง พระเยซูคริสต์ทุกวันทุกเวลาโดยพระวจนะของพระเจ้า โดยการอธิษฐานนะครับ ถ้าจิตใจของพวกเราเนี่ยพบกับพระเยซูคริสต์จริงๆผ่านพระวจนะของพระเจ้าและการอธิษฐาน ลักษณะชีวิตของพวกเรา จึงเปลี่ยนได้ ถ้าอย่างนั้นพวกเราสามารถดำเนินกับพระองค์ทุกวันเวลาแล้วระลึกถึงพระเยซูได้ พระองค์ทรงประทาน เครื่องมือแห่งพระคุณ ไว้ให้กับเราทั้งหลาย หนึ่งคือ พระวจนะของพระเจ้า ที่สองการอธิษฐานสาม ศีลมหาสนิท ศักดิ์สิทธิ์พิธีศักดิ์สิทธิ์ครับ พิธีบัพติศมาและ พิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์พิธีครับพิธีศักดิ์สิทธิ์ครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ สำรวจดูตัวเอง ทุกวันทุกเวลา เพราะอะไรครับ เพราะว่า เพื่อที่จะอยู่ในพระคุณของพระเจ้า ขอให้พี่น้อง ขอให้พวกเรา จะระลึกถึง พระคริสต์แล้ว ดำเนินกับ พระเยซูคริสต์เสมอ อีกต่อไปนะครับ ขอให้เรา เข้ารวมพิธีมหาสนิทนะครับ ก่อนที่จะเข้าร่วมพิธีมหาสนิท ขอให้เรา ร้องสรรเสริญพระเจ้าก่อน แล้วขอให้เราเข้าร่วมพิธีมหาสนิทด้วยกันนะครับ ข้ารู้จัก ไม่รู้ว่าพระวิญญาณคงใจ ให้เขาเห็นความยากไร้ หรือเมื่อคำตรัสของพระองค์จึงเกิดความไว้วางใจ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงลีลา รักษาสื่อมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้